สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง plearngaming ร่วมกับสยาม Minecraft นะครับ พบกับชายสยามและทีมงานทั้งหลาย วันนี้เรามาเล่นมินิเกมกันนะครับใน World X ตอนนี้เวลาคือตีสองนะครับของวันที่ ห้า ธันวาคม ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์สยาม Minecraft World X ครับ เพิ่งเปิดวันแรกเนาะ เราจะมารีวิวมินิเกมซึ่งมี member มากมายเลย เห็นเปล่า เดี๋ยวจะซูมให้ดูหน้าตากันนะครับ หล่อยังไงสวยยังไงกันนะครับ
คุ้นกันทั้งนั้น
นี่มี member มาด้วยครับ โอเค ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นมินิเกมใน map Two Castle กันนะครับ ซึ่งเป็นระบบ ซี ที เอฟ หรือ Capture the Flag ชิงธงกันนั่นเอง เราจะมาลองดูกันว่ามีมีคนเล่นเยอะกันขนาดนี้สิบกว่าคนเนี่ย มันจะฮาฮาฤหันขนาดไหน
มันจะขนาดไหน
เนาะโอเค ทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับ มารวมตัวกันที่นี่เลย
แมปไหนครับผม
Two Castle ครับ อันซ้ายสุดนะครับ ถ้าเราลองคลิกซ้ายดูมันจะมีเมนู เอ้ย คนที่เป็นครีเอทีฟอย่าพึ่ง <laughs> เดี๋ยวป้ายหายอีก คลิกซ้ายดูได้ครับ มันจะมีรายละเอียดบอกเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์ทับสิบหก เล่นได้ สิบหก คนนะครับ คลิกขวาเข้าไปเลย
จับคนช้าหนึ่งนาย
จับคนช้าหนึ่งนายเข้ามามีป้ายบอกรีบกดได้เลยครับ เราจะเอาคลาสอะไร
ใครใครเขาสอนแปะป้าย
การแปะ
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน
แล้วมันจะมองเห็น
เกมได้
ยังไม่ได้เลือกเลยเอาสักอันหนึ่งมา
ถ้าใครไม่พอใจในเกมเปลี่ยนคลาสได้นะครับ โอเค
ใครเขาแปะป้ายวะเนี่ย
อุ้ยขึ้นไม่ได้วะขึ้นไม่ได้อ๋อได้แล้ว
ตัวเปล่าจ้าไม่ได้เลือกคลาส
แมปนี้คือให้ธงของฝั่งตรงข้ามมาไปที่บ้านตัวเองนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วทองมันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเหมือนกันเฮ้ยโอ้แม่นเว้ยแม่นเว้ย
ไม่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 
ทำไมแม่นจังเลยทำไมแม่นจังแม่นจังเลย
เฮ้ยพูดได้ครับไม่มีใครห้ามนะครับ
พูดได้เลยครับเต็มที่ครับ เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย
บวกบวกโอ้ยนี่ตัวยาวอ่ะเชียว
ตัวยาวตัวยาวต้องจัดก่อน อุ้ย
ดาบบินดาบร้อย
อ่าใครเป็นสตาร์ปิดก่อนด้วยนะ
แก้ด้วยครับ
สตาร์ปิดก่อนด้วยนะ
สตาร์ปิดก่อนด้วยนะครับ
ปิดก่อน
เขาจะไปเอาธงเราแล้วแหละโอเคแรม
โอ้ยเกือบตาย
มันอยู่ตรงไหน
อ๋อ
คืนทองตรงไหน
คืนธง
อ๋อบนบัลลังก์
เฮ้ย
โธ่
secret อยู่อุ้ยโอ้โหติดไฟเต็มๆไม่ได้ละเราเป็นสายบู๊เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนคลาส
โอ้โหขวานมันเริ่มเลย
พิกเซลโอ้โหยิงไม่โดนเลย
อะไร
พิกเซลปิดก๊อตด้วยครับพิกเซล
ทีมเดียวกัน
เอาจริงวะเนี่ย
จริง
ตรงอยู่ไหน
โอ้ย sorry sorry
ตีสองก็เริ่มเมากันแล้วนะ
หาธงไม่เจอ
ไม่เป็นไรเรา
ต้องอย่างนี้อันนี้คนจริงแล้วคนจริง
ธงอยู่ไหน
เฮ้ยเราโดนธงมาแล้วใจเย็นธงน้ำเงินอยู่ที่เรา
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วธงปกติ
ธงแดงอยู่ไหน
ธงมันก็อยู่ใต้นั่นไงไม่มีใครเห็น
นั่นมันป้าย capture
มันใต้น้ำใต้น้ำพุอ่ะนายไม่รู้จักหรอ
อ้าวมีเหรอ
เปลี่ยนคัส
อ้าวหุ้ยนายเราไม่เราไม่น่าบอกเลย
อยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อเจอแล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ติดอยู่ในรูครับ
ติ
ดติดอะไรนะครับ
ติดอยู่ในรู
ฮะรูไหน
รูไหน
รู้สึกแปลกๆอ่ะ
ตกคนเป็นสังหารเชียว
อยู่รูไหนเอ่ย
มันมีรูให้ตกด้วยเหรอเนี่ย
มันมีด้วยเหรออุ้ยใครทุบเรานี่ไงเราเจอแล้ว
โอ พี โอ พี
โอ้โหเราจะทำยังไงดีเอามาแล้วนะ
ต้องจัดการ
โอ้ยโอ้ย
ใส่เอฟเอาคะแนนไปแล้วหนึ่งต้องจัดการ
โอ้ย
ส่งเราลงมาด้วยกัน
รู้สึกว่าบอล
จัดการ
โคตร โอ พี เลย
นั่นแหละ
ได้ธงแล้วได้ธงแล้วได้ธงแล้ว
โอ้ stalker ดีกว่าเว้ย
เออตายจนได้
อ่า
แล้วทำไม stalker มีดาบสองอันครับ
อันนี้น่าจะ bug นะครับ เดี๋ยวต้องจัดการ
ชาร์จพลังอะไร
เฮ้ยผมเห็นธนูผมเห็นธนูลอยลอย
เฮ้ย
ได้ธงแล้ว
ธนูติดตัวอยู่นะนาย มีธนูติดตัวนายอยู่ เฮ้ยข้างหลังเขาตีสบายเลยเฮ้ย
โอ้คนอยู่กันแบบเยอะมาก
ใครก็ได้ช่วยยิงตัวนี้หน่อยสีน้ำเงิน
เฮ้ยธนูลอยได้ธนูลอยได้คืออะไร
เฮ้ยทำไมมันยังติดอยู่วะ
มันช่วยติดหน่อยเร็ว
ต้องออกเข้าไป
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้อ๋อได้แล้ว นี่แน่นี่เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ตายยังเนี่ยยังเหรอเฮ้ย ไม่สู้ก็ได้ครับไม่สู้ก็ได้
โอ้เยอะเยอะเยอะ
อุ้ยเจ็บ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 
ไหนไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อื่นไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีสินะ
ผมได้ธงมาแล้ว
เอาล่ะเก็บไปเลย
เรียบร้อย
นะได้คะแนนแล้ว
โอเคนะ
โอเคตอนนี้เรา invisible หายแล้ว
เฮ้ยโดนได้ไง
ต้องใส่กรอบไปบุก
อะไรก่อน
เดี๋ยวก็รู้ เราทีมอะไรนะสีน้ำเงินโอเค ยืนบวกกันมันเลยนะตรงนี้นะ เอาสักคนหนึ่งไม่โดนโดนมะเนี่ยโดนมะเนี่ย
เอฟที่อุตส่าห์ตาดีมองเห็น
เอฟตาเอฟตาเอฟเออโอ้โหโดนลุมโดนลุม
เดี๋ยวผมขอปิด
เราเห็นเขาลบผลถือธงไปแล้ว
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยมันไม่หายตัวแล้วเหรอ
มันหมดแล้วหรือเปล่า
ถ้ามันวิ่งอยู่มันเห็นนะ
เออว่ะหมดแล้วนี่ว่ะกำ
ได้ธงแล้วได้ธงแล้ว
เยี่ยม
ได้แล้ว
Backstab
F แต่ F
กันธงเร็วกันธงเดี๋ยวเขาตีเสมอเราได้
โอ้โห
เอ้ยเขาจะนำเราแล้วนี่หว่า
ไปดักรอหน้าห้องโถงเนี่ยน่าจะ work สุดแล้วล่ะ
ตัวก่อน โอ้โหมาเยอะไว้มาเยอะไว้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
รู้สึกป้ายจะผิดหนึ่งอันนะครับ
อ่า
การ Slinger ใช้ไม่ได้
อาสเต็ก
อ้าวเหรอ Gunslinger ใช้ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาบูไว้เขาบู โอ้โหทีเดียวตาย Gunslinger ใช้ไม่ได้จริงๆแหมก็พิมพ์ผิดนี่เอง
เดี๋ยวเราไปแก้ให้
เดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้ เราต้องเล่นอ้าวไม่มีนินจาไว้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ฟิวเลย โอ้ย บอกลีเดอร์ทำไมมัน
โอ้ยแรงเว้ยแรงเว้ย ไม่ธรรมดา เดี๋ยวรู้เลย
จำได้ว่า
นั่นนั่น
เราจำได้ว่าแบบนี้เราเป็นคนสร้างนะแล้ว เราหา
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย
เฮ้ยเห็นอินวิทเห็นอินวิท
รู้ว่าอะไร
มีคนหายตัวเข้ามา
เฮ้ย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 
ระหว่างที่เรากำลังบูกันอยู่กลางลานผมว่าธงคงโดนไปแล้ว
ไม่มา
ไม่เมื่อกี้เกือบโดนละ ดีนะเราตาดีอีก
แย่จริง
เฮ้ยมี หนึ่งคนวิ่งเข้าไปในฐานแล้วสต็อกเกอร์
จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนอยู่ไหน
มันต้องสู้กัน mercenary อ้าว
เฮ้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
นะโดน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  โดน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 
คืนธงคืนธง เออ
อ่าแมนแมน
เยี่ยมเลย เอ๋
มีต่อ
เจอเจอเจอ
มันยิงไม่โดน ยิงไม่ถึงนี่
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยโดนแล้ว
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ยิงโดยิงโด
โอ้ยมืดมืดหายโอ้ ไม่เห็นอะไรเลย
อยู่นี่มา
เงียบไว้
เอ้า
เฮ้ยธง
โดนเฉยเลย
เฮ้ยช่วยด้วย
กำลังไปกำลังไป เราแอบดีกว่าครับ
คะแนนที่สี่มาแล้ว
อ่าเฮ้ย
อุ้ย เขาเห็นเราว่ะ
ธนูเต็มตัวเป็นสามร้อยเลยครับ
<laughs>
โอ้
เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนี้ดิ
สวัสดีครับ อุ้ย
หลบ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 อุ้ย
อุ้ย แต่ตัวเองมืดทำไมนี้
ขอทำหน้านิวบี้เดินเซิร์ฟแป๊บ
อุ้ย โอ้โห แม่นเว้ย แม่นเว้ย
ธนูเต็มตัวไม่แม่นได้ไง
Stalker ก็คงไม่เหมาะสำหรับ กรณีโดนธนูเยอะๆแล้ว
เอ้ย
งั้นก็ต้องเปลี่ยนสิครับจะอยู่ทำไม
ทำไม
ได้ดาบ enchant ใครมาเนี่ย
ตัวที่ตายอีกที
อ้าว ใช้กันสลิงเกอร์ไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ยมาจากไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้โห
เฮ้ยอะไรเนี่ย
วิ่งเลยเอฟวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ของเราก็โดนขโมยนะ
ยิงสนับสนุนไว้ก่อน
มันเอาจากฐานเราแล้วฆ่ามันฆ่ามัน
อุ้ยแรง
วิ่งไม่ลาย
ตีเสมอแล้วมันตีเสมอแล้ว
เราตีเสมอเขาหรือเขาตีเสมอเราอ้าว
เฮ้ย อ้าวโถ
โอ้
ได้ขยะมาหนึ่งได้ขยะมาหนึ่งแผ่น
ถือว่าสูสีมากเลยนะเนี่ย
อืม โอเคครับก็อันนี้ก็เป็นอีก map หนึ่งเป็น Two Castle นะครับ
ทีมที่ได้ชนะนะครับจะได้โทเค็นเป็นแผ่นๆมาครับก็ ตอนนี้เก็บใส่ไว้ในเก็บของต้องเก็บของก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวจะมี เอ็น พี ซี ให้แลกของ นะครับผม
ไหนคนชนะขอดูรางวัลหน่อยครับว่าได้ยังไง ขอสักคน ขอสักคน
ชายสยามไม่ชนะเหรอ
เดี๋ยวหยิบให้ครับ
เปล่าครับผมแพ้ครับ
ว้าย
ชนะมาสองแล้ว
อยู่ไหนเอ่ย
โอเค Token of Capture the Flag นะครับ
แล้วก็
สำหรับผู้ชนะมินิเกม
แล้วก็มี deathmatch ด้วยครับเหมือนกัน
อ่าอันนี้ก็จะเป็น อ๋อโอเคครับ นี่ก็จะเป็นของรางวัลที่เก็บไว้ได้ของรางวัลได้อีกเนาะ
ของรางวัลที่เก็บ
เป็นรางวัลแล้ว token deathmatch ของใครเนี่ย
ของผมครับเก็บไว้เลยครับ
โอเค อ๋อโอเคขอบคุณครับ โอเคแล้วหวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลินนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเล่นกันใน Siam Minecraft World X พร้อมกับเพื่อนๆคนอื่นเนาะ
ครับ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ